ชีลับหรือว่าชีมืดคืออะไร มีจริงไหม ในเมืองไทยมีด้วยหรือเปล่า ทำไมพวกเธอถึงยอมสละทั้งชีวิตเพื่อพระเจ้า โดยไม่มีโอกาสที่จะออกมาพบโลกภายนอกอีกเลย ฟังจบแล้วถ้าเป็นเราจะทำได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ ล่าสมบัติกับแม่หมีควายสะพายเป้ วันนี้แม่หมีควายจะพาไปรู้จักกับชีมืดหรือว่าชีลับ เหล่าสตรีที่ตัดขาดจากโลกภายนอกชั่วชีวิต ตัดขาดจากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง ตัดขาดจากชีวิตที่ได้ไปเที่ยว ไปกินของอร่อย ไปดูหนังฟังเพลง ตัดทั้งหมดเพื่อไปทำหน้าที่เสมือนเจ้าสาวของพระผู้เป็นเจ้า ใช้ชีวิตเพื่อรับใช้พระเจ้าด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์และแน่วแน่ เอาตรงๆนะคะ สำหรับตัวเองแค่คิดยังแทบจะทนไม่ได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นของชีมืดหรือว่าชีลับ ก็ต้องย้อนกลับไปสมัยสงครามครูเสดราวกลางศตวรรษที่ 12 นู่นเลยค่ะ เมื่อมีนักบวชกลุ่มหนึ่งนะคะ ได้ละทิ้งทุกอย่างทางโลก ทั้งครอบครัว เพื่อนฝูง ลาภยศสมบัติ เดินทางไปตั้งกลุ่มบำเพ็ญภาวนาบนภูเขาคาเมไลท์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ แล้วก็เรียกตัวเองว่ากลุ่มพลาดอนคาเมไลท์ ซึ่งแต่เดิมก็มีแต่นักบวชชาย แต่พอมาถึงศตวรรษที่ 13 ศตวรรษที่ 14 ก็เริ่มมีนักบวชหญิงมาร่วมบำเพ็ญภาวนาด้วยค่ะ จนกระทั่งถึงในปีคริสตศักราช 1452 สมเด็จพระสันตะปาปานิโคลัสที่ 5 ก็ได้ให้การรับรองคณะนักบวชคาเมไลท์ ทั้งชายและก็หญิง ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาจักรโรมันคาทอลิกอย่างเป็นทางการ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของชีลับ หรือว่าชีมืด ที่อยู่ยั้งยืนยง แล้วก็มีสาขาทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ การที่จะเป็นชีลับนะคะ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะเป็นก็บวชเป็นกันได้ง่ายๆ แต่มันต้องผ่านการทดสอบจิตใจให้แน่วแน่ ว่าพร้อมจริงไหมที่จะอุทิศทั้งชีวิตให้กับพระผู้เป็นเจ้า เรามาดูกฎกติกาเบื้องต้นกันค่ะ ข้อแรกต้องอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี ข้อ 2 ผู้ปกครองต้องรับทราบแล้วก็ยินยอม ข้อ 3 ต้องไม่มีโรคติดต่อร้ายแรง ข้อ 4 แน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นคริสตศาสนิกชนที่ผ่านการรับศีลมาแล้ว ข้อ 5 ก็ต้องมีศรัทธาแน่วแน่ที่จะรับใช้พระเยซูเจ้าอย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่ว่าหนีปัญหาส่วนตัวมาหาที่พักใจชั่วครั้งชั่วคราวได้นะคะ และถึงแม้จะผ่านทุกข้อ มันก็แค่ผ่านขั้นแรกเท่านั้นค่ะ ยังจะต้องมาผ่านบททดสอบความมั่นคงในจิตใจ ว่าการตัดสินใจจะบวชเป็นชีลับ มันจะเป็นชีวิตที่เราสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขแน่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าจะต้องทนอยู่ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นมันจะทุกข์ใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งการทดสอบความมั่นคงทางใจก็ต้องผ่านพิธีกรรมอีก 3 ขั้นตอน เริ่มตั้งแต่วันที่เปรียบเสมือนวันมั่นกับพระเจ้า ก็คือเราต้องไปลองก้าวแรกในอารามกันก่อนนะคะ ลองชิมลางกันก่อนว่าบรรยากาศโดยรวมมันใช่อย่างที่เราคิดไหม วันนี้เนี่ยเหล่าผู้ประสงค์จะบวชเป็นชีลับ ซึ่งต่อไปก็จะขอเรียกว่าเหล่าภักคินีหรือว่านักบวชหญิงนะคะ ก็จะได้รับเสื้อประจำคณะนักบวช เป็นการตัดสินใจขั้นแรกที่จะละทิ้งทางโลกเข้าสู่ทางธรรม ซึ่งในเมืองไทยก็จะมีอารามสำหรับชีลับ2คณะ ก็คือคณะคาเมไลท์กับคณะกลาลิสกาปูชิน สีเสื้อก็จะแตกต่างกันไปค่ะ หลังผ่านพิธีกรรมขั้นแรกไปแล้วราวๆ1ปีนะคะ ถ้าภักคินีท่านไหนลองอยู่ในอารามแล้วก็ปรับตัวได้ จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านถึงโลกภายนอกมากนัก แล้วก็คิดว่าการเป็นชีลับเนี่ยยังเป็นหนทางที่ตัวเองต้องการ ก็จะมาถึงพิธีกรรมขั้นที่2 นั่นก็คือการปฏิญาณถวายตัวต่อพระเจ้าเป็นการชั่วคราว ที่บอกว่าชั่วคราวเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าให้ภักคินีเนี่ยยังมีโอกาสทดสอบตัวเองเป็นขั้นสุดท้ายเป็นเวลาถึง3ปี เอาให้มั่นใจสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าสมมุติมั่นใจแล้วเนี่ยก็จะมาถึงพิธีการถวายตัวต่อพระเจ้าชั่วชีวิต ขั้นตอนนี้จะไม่มีการหันหลังกลับแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ว่ากว่าจะมาถึงขั้นตอนที่จะอุทิศตนเป็นชีลับ ก็กินเวลาเกือบ5ปี นานพอที่จะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะคะ จนรู้แน่กับใจตัวเองว่ามั่นคงแค่ไหน ระหว่าง5ปีนี้ ถ้าไม่แน่ใจหรือคิดว่าตัวเองเลือกทางผิด ก็สามารถเปลี่ยนใจได้ค่ะ และเมื่อมาถึงพิธีกรรมที่จะอุทิศตัวเพื่อรับใช้พระเจ้าตลอดไป เหล่าภักคินีก็จะต้องปฏิญาณตนรับศีล3ข้อ ก็คือความบริสุทธิ์ ความยากจน แล้วก็ความนบนอบ แทนการให้คำสัญญาทางใจกับพระผู้เป็นเจ้านะคะ จากนั้นก็จะต้องตัดผม แต่งชุดเสื้อคลุมยาวสีเรียบเหมือนชุดแม่ชีในศาสนาคริสต์ จะต้องตัดกิเลสไม่ห่วงสวย เท่ากับตายจากชีวิตเดิมๆ มาเกิดใหม่ภายในอาราม มาเป็นเสมือนกับเจ้าสาวที่รักษาพรหมจรรย์ของพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็จะมีชีวิตเพื่อรับใช้พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ซึ่งการรับใช้ท่านก็คือการดำเนินรอยตามนะคะ ในการแบกรับ หรือจะเรียกว่าการแบ่งรับความทุกข์ยากของมวลมนุษย์ก็ได้ เพราะว่าการเกิดเป็นคนเนี่ยมันมีความทุกข์สารพัดจริงไหมคะ ทั้งต้องทำมาหากิน ทะเลาะเบาะแว้ง มีสงคราม มีภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งเหล่าชีลับก็จะร่วมกันสวดมนต์ภาวนา เพื่อขอให้สันติเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ค่ะ คำว่าตายจากโลกภายนอกเป็นยังไง ก็คือเหมือนว่าเราไม่มีตัวตนในทางโลกอีกต่อไป เมื่อเข้ามาอยู่ในอาราม พ่อแม่พี่น้องทางสายเลือดเท่านั้นที่จะมาเยี่ยมได้ ส่วนเพื่อนฝูงห้ามมานะคะ มาเยี่ยมได้ก็แค่เดือนละครั้ง ครั้งหนึ่งก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมง แล้วก็ต้องมาเจอในที่ที่กำหนดไว้อย่างสำรวม ไม่ใช่จะมาเฮฮาปาร์ตี้ แล้วก็เข้มงวดถึงขนาดที่ว่าถ้าพ่อแม่เสียชีวิตก็ออกไปร่วมงานศพไม่ได้ ส่วนตัวชีลับเองถ้าเสียชีวิต พ่อแม่พี่น้องก็มาร่วมงานศพได้แค่วันเดียว จากนั้นก็ทำได้แค่ฝากดอกไม้มาวางหน้าหลุมศพในสุสานในอารามเท่านั้นค่ะ หลายคนคงสงสัยว่ากิจวัตรประจำวันของชีลับทำอะไรกันบ้าง หลักๆก็คือสวดมนต์ภาวนาเพื่อไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์ เป็นการสานต่อภารกิจของพระผู้เป็นเจ้าค่ะ ร่วมรับรู้แล้วก็แบ่งปันความทุกข์ของผู้คน รำพึงภาวนาถึงพระผู้เป็นเจ้า เรียนรู้พระคัมภีร์ เล่นดนตรี ร้องเพลงแห่งศรัทธา เพลงสรรเสริญพระเจ้า ซึ่งการจะดำเนินชีวิตตามวิถีของพระเจ้าได้เนี่ยนะคะ ก็ต้องอาศัยความสงบในจิตใจอย่างมาก ถ้ายังมัวยุ่งเหยิงคิดนู่นคิดนี่กับกิจกรรมทางโลก จิตใจก็จะไม่สงบ แล้วก็ไม่มีทางที่จะหยั่งรู้ถึงพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าได้ ตรงนี้ก็คล้ายๆกับการปฏิบัติตัวของพระสงฆ์ในศาสนาพุทธนั่นแหละค่ะ นอกจากกิจกรรมทางจิตวิญญาณแล้วนะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้เกิดผลงานอีกด้วย อย่างเช่น เย็บเสื้อคลุมมิสซา ปักเสื้อคลุม ผลิตขนมปังสำหรับพิธีรับศีล ปลูกพืชผักสวนครัวเป็นอาหาร วาดภาพหรือว่าทำงานศิลปะเอามาขายเป็นรายได้ให้อารามค่ะ จริงๆการบวชเป็นชีลับไม่ใช่การแยกตัวโดดเดี่ยวไม่คบใคร ไม่รับรู้ความเป็นไปใดๆของโลกนะคะ กลุ่มชีลับเองเนี่ยเขาก็มีสังคมพูดคุยพบปะกันเอง แลกเปลี่ยนข่าวสาร รับรู้ข่าวสารภายนอก ตามแต่ที่คุณแม่อธิการจะพิจารณาแล้วว่ามันเหมาะสม สมควรที่จะได้รับทราบ แต่ก็ห้ามอ่านหนังสือพิมพ์ ห้ามอ่านนิตยสาร ห้ามดูทีวี หรือว่าห้ามท่องโซเชียลอย่างเด็ดขาดค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าสนใจอยากจะบวชเป็นชีลับ ในเมืองไทยก็มี2คณะ ก็คือคณะคาเมไลท์มาจากฝรั่งเศส อารามก็มีทั้งในกรุงเทพแถวสีลม ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนเซนต์โยเซฟ แล้วก็ต่างจังหวัดที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็จังหวัดนครปฐม ส่วนอีกคณะนะคะ ก็คือคณะกาลิสกาปูชิน อันนี้มาจากอิตาลี คณะนี้อารามก็มีหลายแห่ง ทั้งที่ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครปฐม สกลนคร สุราษฎร์ธานี แล้วก็อุดรธานีค่ะ ว่างๆลองสำรวจส่วนลึกในจิตใจของตัวเอง ว่าพร้อมไหมที่จะเปิดรับหนทางแห่งความสุข แล้วก็ความสงบในชีวิต ด้วยการอุทิศตนเพื่อรับใช้พระเจ้า แน่นอนค่ะว่ามันไม่ง่ายเลย โดยเฉพาะกับโลกที่มีสิ่งเร้าใจมากมายแบบทุกวันนี้นะคะ พบกับล่าสมบัติกับแม่หมีควายสะพายเป้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ